ท่านเห็นตัวเลขที่สมควรที่กำหนดให้จำเลยรับผิดก็คือ4ล้านบาทครับ
อืม
พร้อมด้วยดอกเบี้ยตามกฎหมาย
อืม
เขาก็บอกว่ามันทุกการกระทำมีราคาที่ต้องจ่ายเนาะตอนนี้เขาคงทราบแล้วว่าราคาที่เขาต้องจ่ายคือเท่าไหร่ก็เป็นพ่อและแม่ของลูกอะค่ะ
อืม
อืมเหมือนเดิม
แต่ว่าในทางกฎหมายก็ยังไม่ได้หย่ากัน
อืม
ก็ผลออกมาก็คือท่านเห็นตัวเลขที่สมควรที่กำหนดให้จำเลยรับผิดก็คือ4ล้านบาทครับ
อืม
พร้อมด้วยดอกเบี้ยตามกฎหมาย
อืมวันนี้ทางคู่กรณีมาด้วยไหมครับ
ไม่ได้มาครับเป็นเสมียนทนายมาฟังคำพิพากษาแทนครับก็มีการเจรจากันเบื้องต้นตั้งแต่แรกครับผมตั้งแต่ได้เจอกันนะครับแต่เพียงแต่ว่าคดีไม่สามารถที่จะตกลงกันได้
อืม
ครับ คือตอนนี้ศาลท่านตัดสินมาก็ต้องดูว่าทางคู่กรณีจะอุทธรณ์ฎีกาไหม
อืม
นะครับตามกระบวนการถ้า ไม่ชำระตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้นแล้วถึงที่สุดก็คงมีการบังคับคดีครับ
ก็จบสักทีเนาะเราก็ถือว่าเราแบบ ก็
โอเคตามนั้น
ค่ะโอเคตามนั้นนะคะ
ก็คือพึงพอใจกับคำตัดสินใช่ไหมครับพี่
ค่ะ ค่ะพอใจค่ะ
อืมข้างในเราได้มีการพูดคุยกับทนายฝั่งเขาไหมครับ
ไม่เราจะไม่เคยเนาะเดี๋ยวให้คุณพัดคุยค่ะ
ครับ ก็คือเขาได้มีการแบบ ขอไกล่เกลี่ยอะไรเพิ่มเติมไหมครับใช่
ไม่เคยมีครับไม่เคยมี
ไม่เคยมีเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ เหมือนเคยเห็นตอนที่เขาโพสต์ที่เขา ฟ้องคนอื่นเนาะเขาก็บอกว่ามันทุกการกระทำมีราคาที่ต้องจ่ายเนาะ
อืม
ตอนนี้เขาคงทราบแล้วว่าราคาที่เขาต้องจ่ายคือเท่าไหร่
อืม
ก็ตามนั้นนะคะ
อืม
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ใช่ไหมครับขณะนี้
<laughs> ไม่แน่ใจเนาะไม่
เพิ่งจะรู้วันนี้
ค่ะ
ครับผม
จะแจ้งให้เขาทราบทีหลังใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับผม
หรือจะรอหมายศาลแจ้งไป
ก็วันนี้มีเสมียนทนายจำเลยมารับฟังก็คงจะมีการแจ้งกัน
อ๋ออืม
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
อืม
ก็เป็นพ่อและแม่ของลูกอะค่ะ
อืมเหมือนเดิม
แต่ว่าในทางกฎหมายก็ยังไม่ได้หย่ากันเนาะแต่ว่าก็
อืม
เขาก็มาดูแลลูกปกติอะค่ะก็อย่างนี้ก็ดีกว่าอะค่ะ
อืม ครับเราได้มีการพูดคุยถึงเรื่องแบบการมาฟ้องร้องครั้งนี้ไหมครับ
แต่ความสัม
จริงๆไม่มีค่ะเพราะว่าเราตัดสินใจเราบอกตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดเรื่องแล้วว่าถ้ามันเดินมาถึงจุดนี้เมื่อไหร่เราจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ในเมื่อมันเดินมาถึงแล้วเราก็ตัดสินใจตามอย่างที่เราพูดเรียบร้อยแล้วเราก็ทำทุกอย่างที่เรา คือเราได้คุยกันไว้ก่อนแล้วอะค่ะก็หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรก็เป็นการตัดสินใจของเรา
อืม
ค่ะ
ความสัมพันธ์ครอบครัวเหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิมหรอกค่ะก็มันไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วค่ะเพียงแต่ว่าเราก็พยายามทำหน้าที่พ่อแม่ให้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีทะเลาะเถียงอะไรกันแล้วเหมือนมันก็เคลียร์กันไปแล้วอะค่ะแค่ว่าเรายังไม่ได้เซ็นใบหย่าเท่านั้นเองค่ะ
อืม อืมอืม
หลังจากนี้จะมีการดำเนินการกับครอบครัวยังไงต่อไปพี่
ค่ะก็เดี๋ยวก็ต้องไปพูดคุยกันแหละค่ะว่าเดี๋ยวเราจะจัดการให้เรียบร้อยเมื่อไหร่อะไรยังไงอะค่ะ
ขั้นตอนค่าเสียหายที่เรียกร้องนี้ขั้นตอนต่อไปจะทำยังไงต่อไป
ก็ดูว่าจะถึงที่สุดหรือเปล่าครับว่ามีการอุทธรณ์ฎีกาไหมถ้าไม่ถึงที่สุดก็ดูว่าถ้าถึงที่สุดแล้วนะครับก็อาจจะต้องบังคับคดีนะครับถ้าเขาจะเจรจาจ่ายก็ยินดี นะครับถ้าจ่ายก็จบถ้าไม่จ่ายก็บังคับตามกฎหมายครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ